เข้าใหม่สุดยอด SUV แบรนด์คู่คนไทย Honda CR-V 2.0 ปี 2013 เข้าใหม่ 1 คัน วันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 กว่าบาทต่อเดือนสำหรับใครต้องการชมคลิปเต็ม ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กันกับน้องเอมมี่นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้เอมมี่นะคะอยู่กับรถเข้าใหม่ 1 คันนะคะ Honda CR-V 2.0S ปี 13 นะคะวันนี้พา CR-V เข้าใหม่สภาพสดๆเลยนะคะมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะรถของเราคันนี้นะราคาส่งท้ายปีสุดพิเศษเลยนะคะเพียง 379,000 บาท เลขไมล์ใช้งาน 172,000 กิโลเท่านั้นนะคะเรารับประกันเรื่องโครงสร้างทั้งหมดเลยนะคะว่าไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยชนหนัก ไม่เคยตัดต่อตัดแต่งนะคะหรือกอไมล์ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยทุกคันนะคะสำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจรถคันนี้นะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะแล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยนะคะเอมมี่พร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านค่ะนะคะมาเข้าตัวเรื่องก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับรถคันนี้นะสภาพแรกเข้าก็จะเป็นสภาพประมาณนี้เลยนะคะตัวด้านหน้านะคะตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะสภาพก็เดี๋ยวเราขัดโคมไฟให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะตัวนี้เป็นไฟเดิมๆแท้โรงงานนะคะพี่เดี๋ยวเราขัดให้ไม่หมองไม่เหลืองนะนี่คือสภาพแรกเข้าส่วนมากลูกค้าจะชอบรถสภาพประมาณนี้ชอบดูประมาณนี้สักกว่านะคะปรับสภาพเสร็จนะนี่เลย ตัวด้านหน้านะคะตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้ารังผึ้ง นะคะพร้อมกับตัว กันชนหน้าโครเมียมค่อนข้างสวยงามนะคะพร้อมตัวโลโก้ตัว H พวกนี้โครเมียมแท้นะคะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมค่ะ นะคะแล้วก็ตัวกระจังหน้าด้านล่างสีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินค่อนข้างสวยงามนะตัดกันได้ลงตัวมากๆติดตั้งไฟตัดหมอกจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะสำหรับ Honda CR-V 2.0S ปี 13 คันนี้นะคะ ตัวล้อนะคะคันนี้นะเป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานนะคะพร้อมยางมิชลินปี 2022 นะคะคันนี้นะได้ยางปี 2022 ดอกเหลือๆใช้งานได้ยาวๆนะคะพร้อมแม็กตัวอลลอยนะคะแม็กสภาพค่อนข้างสวยงามเลยนะไม่ปีนถนนไม่กินขอบฟุตบาทนะคะพวกนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะเจ้าของเดิมค่อนข้างใช้รถค่อนข้างถนอมตัวรถนะคะแล้วก็ตัวซุ้มล้อด้านในนะคะด้านในเนี่ยไม่มีสนิมไม่ผุนะตัวเม็ดอาร์คต่างๆของศูนย์โรงงานเนี่ยยังคงสภาพเดิมโช้คนะคะทั้ง4ล้อไม่มีการแตกนะโช้คเดิมๆโรงงานนิ่มๆเลยค่ะพี่ นะคะสำหรับตัวกระจกมองข้างกระจกมองข้างเนี่ยก็สีเดียวกับทางตัวรถเลยนะคือสีบรอนซ์เงินแล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวค่ะ พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บงานให้หมดนะคะพี่พวกริ้วรอยต่างๆทุกอย่างอย่างที่แจ้งไปเลยนะคะว่ารถคันนี้เป็นรถสภาพเข้าใหม่เพิ่งมาเมื่อวานช่วงเย็นเลยนะทำการรีวิวก่อนปรับสภาพจริงให้ดูนะคะว่ารถเข้าใหม่ของเราเนี่ยไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะนะคะเดี๋ยวพาชมด้านในกันหน่อยดีกว่าค่ะสำหรับตัวด้านในนะ Honda CR-V ด้านในค่อนข้าง โอเคเลยนะคะตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะสีดำเดินด้ายสีขาวของเดิมโรงงานค่ะนะคะแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับมือนะคะแมนนวล นะทั้งสองเบาะเลยนะคะแล้วก็ ตัว คอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ นี่ คันนี้นะมีจอเจ้าของเดิมติดตั้งจอให้เรียบร้อยนะจอเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดเลย CD FM AUX ได้หมดเลยค่ะสำหรับตัว Air นะคะคันนี้เป็นตัว 2.0S เนาะตัว Low นะคะก็ Air เนี่ยเป็น Air Analog ปรับมือค่ะนะคะใช้ปรับมือตามใจชอบได้เลยนะคะ ตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะของตัว CR-V เนี่ยเกียร์ก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้เลย นะคะเข้าเกียร์ง่ายพวกนี้ นะคะแล้วก็ตัวคอนโซลกั้นกลางนะคะมีที่วางแก้วน้ำ3แก้ว นะเก็บสัมภาระก็ได้อะไรก็ได้พวกนี้ นะคะแล้วก็ช่องพวกใส่เหรียญเศษเหรียญพวกนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่จุดบุหรี่นะคะหรือเสียบ ที่ชาร์จแบตได้หมดเลยพวกนี้ นะคะ ตัวนะคะโครงสร้างฝั่งขอบประตูนะคะฝั่งประตูด้านซ้ายนะพวกรอยเม็ดอาร์ครอยน็อตต่างๆทุกอย่างคงสภาพเดิมจากศูนย์แน่นอนค่ะนะคะเม็ดอาร์คเรียงรายนะคะ สภาพสวยงามนะพวกรอยน็อตพวกนี้นะไม่มีการถอดแกะแงะไขแน่นอนนะคะแล้วก็ตัวกระดูกงูเดี๋ยวให้ดูกระดูกงูหน่อย ไม่เคยถอดเลยแน่นมากนี่ นะคะรอยกระดูกงู เรียง เม็ดสวยงามมากๆไม่มีจุดใดจุดหนึ่งหายไปหรือลบออกไปนะพวกนี้แสดงว่าไม่เคยเกิดการพลิกคว่ำหรือชนด้านข้างมาค่ะนะคะพวกนี้เนี่ยเดิมๆแน่นอนค่ะพี่นะถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะสนใจนะสอบถามเพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนี่ค่ะพี่ กระดูกงูเนี่ยเป็นจุดที่ลูกค้าต้องการอยากดูนะเพราะว่ากลัวรถพลิกคว่ำชนข้างมาพวกนี้นะคะตัวบันไดขึ้นข้างนะคะเป็นโครเมียมกันรอยนะมีโลโก้ CR-V ให้สวยงาม นะคะ แล้วก็ตัวที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะตัวนี้เนาะก็เป็นรถ SUV นะคะ5ที่นั่งนั่งสบายเลยนะด้านหลังก็ เบาะหนังเดิมๆโรงงานเหมือนกันค่ะ นะคะมีเบาะ ที่พักแขน ที่วางแก้วน้ำตรงกลาง สวยงามชัดเจน พวกนี้เดี๋ยวเก็บสภาพปรับสภาพให้หมดเลยเก็บงานให้หมดเลยแล้วก็มีตัวแอร์หลังให้ด้านหลัง นะคะ ตัวนี้นะผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 7,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะลูกค้าประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยจ้ะพี่ออกรถ0 บาทไม่ต้องใช้เงินเลยนะสำหรับใครสนใจรีบเลยนะตัวนี้ rare item มากๆนานๆจะมีเข้ามาให้เห็นราคาเล้าๆอย่างนี้นะคะ 379,000 บาทไม่170,000เท่านั้น Honda CR-V นะคะตัวประตูสำหรับผู้โดยสารด้านหลังฝั่งซ้ายนะคะพวกรอยโครงสร้างต่างๆทุกอย่างก็เดิมโรงงานทั้งหมดนะไม่มีสนิมไม่มีรอยแกะรอยงัดรอยชนพวกนี้ นะคะ แล้วก็ตัวด้านท้ายนะคะรถ Honda CR-V เนี่ยไฟท้ายก็ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของเขา นี่เลย ไฟท้ายก็เดิมๆโรงงานนะคะพี่ ไม่ใช่ไฟท้ายเชียงกงแน่นอน ตัวโลโก้ CR-V นี่พวกนี้โลโก้แท้ นะคะโครเมียมแท้นะ ไม่ขึ้นสนิมไม่ลอกไม่ดำ นะคะ พร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 สวยงามมากๆสำหรับรุ่นนี้ 379,000 บาท พี่ไม่ต้องคิดมากเลยนะ ผ่อน 7,000 บาทต่อเดือน นะคะสำหรับ ฝาท้ายด้านหลังเปิดมาก็เป็นระบบ manual อยู่นะคะรุ่นนี้แล้วก็ด้านหลังเนี่ยบรรจุของสัมภาระได้เยอะเลย ใครสายแคมปิ้งสายเดินทาง นะคะ แล้วก็ ชอบขนของเยอะๆ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะพับเบาะ หน้าไปได้เลยนะเอาปิกนิกปู เดี๋ยวทำด้านในให้ดู นะคะ บรรจุของ แล้วก็ตัวรอยน็อตฝาท้ายนะคะ นี่น็อตไม่เคยขยับเลยนะพี่นะ สภาพสวยงาม ไม่มีการถอดทำสี ไม่มีรอยชน พวกนี้เนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงาน แต่ละจุดลูกค้าตรวจสอบได้เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอก พวกนี้เนี่ยมันถูก ประกอบด้วยหุ่นยนต์เนาะเวลาเราจะแกะจะไขจะเอาออกเนี่ย พวกนี้เราต้องใช้เครื่องขนาดใหญ่หรือมีกำลังมากๆเนี่ยในการแกะออก พวกนี้จะบิดเบี้ยวจะพังหมดเลยนะคะใส่เข้าไปยังไงก็ไม่เหมือนเดิม นะคะ คันนี้ก็เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะสำหรับสีนี้เนี่ยเอมมี่ค่อนข้าง ให้เป็นที่หนึ่งนะคะในสีขายดีที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆนะริ้วรอยนะคะหรือรอย พวกนี้ไม่ค่อยเห็นเห็นยาก สวยงามมากๆนะคะแล้วก็ฟิล์มเนี่ยติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยฟิล์มเนี่ยประมาณ 40-60 รอบคัน นะคะ สภาพสวย เดี๋ยวดูพวงมาลัยหน่อยค่ะนะคะตัวพวงมาลัย เนี่ยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง นะคะสามก้านทรงสปอร์ตนะคะแล้วก็มี multifunction มี cruise control ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับใครสายซิ่งนี่ cruise control อยู่ฝั่งขวาของพวงมาลัยนะคะฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น multifunction นะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันค่ะนะคะเลขไมล์คันนี้นะคะใช้งานไปเพียง 172,000 กิโลเท่านั้นนะคะไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนค่ะไม่กอไม่กลับนะคะลูกค้าตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคันนี้เข้าสู่ทุกระยะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ 172,907 กิโลนะคะตัวนี้เนี่ยเลขไมล์เดิมๆแท้จากศูนย์แน่นอน นะคะสำหรับนะใครอยู่ในละแวกนี้นะหรือต้องการเข้ามาชมรถเนี่ยมาได้เลยนะจ๊ะพี่ที่มินบุรีนะเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมหานครมาชมรถตัวจริงมาลองขับนะคะมาลองยื่นเอกสารจากไฟแนนซ์ดูได้เลย นะคะตัวนี้เนี่ย บอกเลยว่า rare item มากๆนานๆจะเข้ามาทีหนึ่งคันนี้เป็น 2.0S เบนซินนะคะเติมรองรับ E85 เรียบร้อย 9195 E20 ค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า จุดสำคัญเลยนะคะของตัวรถก็คือตัวหน้าห้องเครื่องนั่นเอง นี่ เครื่องยนต์ของตัวนี้นะคะขนาด 2.0 หรือ 2,000 ลิตรนะคะก็เครื่องยนต์ค่อนข้างนิ่งเลยพี่ สภาพด้านในนะไม่มีสนิม รอยเครื่องตรงกับตัวเล่มแน่นอนตรวจสอบได้เลยนะคะของเราทุกคันซื้อเล่มเข้ามาหมดค่ะ เสียงนิ่งมากเลยสำหรับ Honda CR-V คันนี้นะคะ แล้วก็ดูตัวคันหน้าค่ะ ตัวคันหน้านะคะพวกนี้เนี่ยเห็นไหม พวกรอยน็อตพวกเม็ดอาร์คพวกนี้เดิมๆโรงงาน ไม่มีการชนคันหน้าไม่เคยเปลี่ยน นะคะพวกนี้เนี่ยเดิมหมดเลยพี่ รอยน็อตต่างๆ นะคะน็อตไฟหน้าพวกนี้ ไฟหน้าเดิมแท้จากศูนย์แน่นอนนะคะแล้วก็รอยแต้มสี นี่ แต้มสีสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองพวกนี้เป็นรอยแต้มจากโรงงานนะคะพี่แต้มสีสำคัญนะใครไม่สำคัญใครว่าไม่สำคัญเนี่ยไม่จริงสำคัญมากๆเพราะว่าแล้วก็ดูตัวฝากระโปรง น็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายนะคะน็อตไม่เคยถอดเลยไม่เคยแกะ นะคะแล้วก็ดูตัวฝากระโปรงค่ะสำหรับพวกสติกเกอร์จากโรงงานตามมกพวกนี้ยังคงสภาพเดิมชัดเจนหมดนะคะรอยซีลจากโรงงานพวกนี้นี่เป็นไง ซีลเดิมโรงงานแน่นอน นะคะแล้วก็ตัวรอยเม็ดอาร์คนะคะ พวกนี้ เดิมแท้จากศูนย์แน่นอนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Honda CR-V นะสุดยอดรถ SUV สำหรับใครนะคะที่กำลังเล็งหา Honda CR-V 2.0S นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อไว้ใช้งานคันนี้เข้ามาแล้ว 1 คัน ในราคา 379,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะลูกค้าประวัติเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะผ่อนเพียงเดือนละไม่เกิน 7,000 บาทต่อเดือนสำหรับใครสนใจคันนี้นะติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วก็ request เอมมี่มาได้เลยนะบอกเลยว่าเอมมี่พาจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนค่ะขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะของเรานะบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะเปิดมาแล้ว 23 ปีนะคะบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนนะคะบอกเลยว่ารถทุกคันของเราเนี่ยค่อนข้างคัดเกรดนะคะเรามีทีมงานนะคะเป็นทีมแบ่งเป็นทีมลงจัดซื้อลงตรวจสอบลง QC นะไม่มีรถหลุดแน่นอนค่ะนะคะสำหรับใครนะคะช่วงปีใหม่ไม่ได้ไปไหนนะคะอยากมาชมรถมาได้เลยนะคะที่เพชรยนต์ของเราเปิดทุกวันนะคะปิด 3112 แต่ถ้าเกิดอยากเข้ามาดูรถแจ้งเซลล์ได้เลยค่ะนะคะเซลล์เราพร้อม standby รอตลอดทุกวันค่ะนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากลูกค้าทุกท่านเลยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้เอมมี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ